แล้วสิ่งที่น่าเสียใจก็คือว่า ถ้าคุณสุปันพิทวีและแฟนๆของชวนหาเรื่องติดตาม ความเคลื่อนไหวของครม.ในช่วงที่ผ่านมานะเราจะเห็นว่าโอ้โหครม.เนี่ยเอาอกเอาใจนักลงทุนต่างประเทศจะนู่นนี่นั่นจะ สมนาคุณสารพัดรวมถึงจะลดภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยโดยอ้างว่าเพื่อจูงใจให้คนเข้ามาช้อปปิ้งในประเทศไทยภาษีไวน์เอ่ยบุหรี่เอ่ยซิก้าอะไรต่อมีอะไรผมบอกเฮ้ย พี่ทวียังผมเชื่อว่าพี่ทวีกับผมเนี่ยรุ่นไล่ๆกันนะเราจำได้ว่าเราบาดเจ็บสาหัสจากวิกฤตปีเศรษฐกิจปี 40 แล้วตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจมาเน้นสร้างดุลยภาพระหว่างภายในกับภายนอกเพราะว่าเราพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกมากเกินไปมันถึงบาดเจ็บสาหัสไงไม่มีเบาะรองรับคราวนี้ก็เหมือนกันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยโครงสร้างระบบเศรษฐกิจก็ยังอิงต่างประเทศอยู่อิงนักท่องเที่ยวต่างประเทศอิงการส่งออกพึ่งพิงต่างประเทศล้วนๆเลยไม่ได้หันมาหาประเทศเศรษฐกิจไทยในประเทศอย่างที่คุณสุปันบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจท้องถิ่นภายในประเทศเนี่ยคุณดูแลเขาด้วยสิ ในภาษาฝรั่งบางค่าก็คือว่า domestic economy คุณต้องดูแลด้วยสิ local economy local enterprise คุณข้ามหัวไม่เคยเห็นศีรษะคนเหล่านี้เลยนะ คุณก็จะไปเอานักลงทุนต่างประเทศเข้ามาคุณก็จะไปเอานักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเสมอหนึ่งคนไทยไม่มีน้ำยาคนไทยไม่มีขีดความสามารถที่จะดูแลบ้านเมืองของตัวเองยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ตรงเนี้ยพี่ทวีว่ายังไงฮะ
คือมัน อยากจะขมวดว่าเหตุจำเป็นจริงๆนะฮะ
ครับ
อาจจะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเงินที่กู้มาทั้งหมดเนี่ยไม่มีละหมดละ
ครับ
นะฮะจำเป็นที่ต้องหารายได้เข้าประเทศ
อืม
นี้พอหารายได้เข้าประเทศเนี่ยกำลังซื้อในประเทศมันไม่มี
อืม
นะต้องยอมรับว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคุยกับเพื่อนที่เคยเพิ่งเกษียณจากสรรพากรบอกว่า เศรษฐีบ้านผมเนี่ยหลายคนเริ่มเอาเงินเก่ามากินละ
ครับ
เอาทุนเก่ามากินแล้วเพราะธุรกิจมันย่ำแย่มาก
อืม
คือที่พูดมาเนี่ยเห็นด้วยกับทุกคนคือเราละเลยกับการสร้างผู้ประกอบการ
ครับใช่
นะฮะเราไม่เคยสร้างรายเล็กๆในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยฮะอย่างสหรัฐอเมริกาที่เขาไม่ล้มคือเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
ล้มแป๊บเดียว
อืม
นะฮะแล้วก็ฟื้นทันทีเหตุผลมีอยู่สองอย่างครับ
อืม
อเมริกาคนเก่งเยอะมากเพราะมหาวิทยาลัยเขา มหาวิทยาลัยระดับโลก นะคนเก่งเยอะมากนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆเยอะมากงั้นการแก้ปัญหาเร็วสองอเมริกาเนี่ยเขามี
อืม ครับ
SME ที่เข้มแข็งมาก
อ่าใช่
รายเล็กเข้มแข็งมากยักษ์ใหญ่หลายคนไม่ว่าจะเป็น Microsoft หรืออะไรต่างๆก็มาจาก SME ถ้าเราอ่านประวัติทำกันอยู่ในโรงรถนะ
อืม อืม
ทำกันอยู่ในหอพักนักศึกษาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่เขา เขาปั้นอะนะเขาปั้นยังไงในรัฐธรรมนูญของอเมริกากำหนดเลยนะ
อืม ครับ
บอกว่าการประมูลงานของรัฐเนี่ยนะ
อือฮึ อืม
80% เนี่ย ยักษ์ใหญ่แต่ถ้า 20% ที่เหลือ 20% ต้องให้ SME
อืม
นะแล้วก็แนวคิดอย่างนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ก็เอามาใช้
ครับ
นะแต่ของเรานี่คืองานใหญ่งานเล็กเนี่ยนะ
อืม
เราให้รายเล็กกับรายใหญ่แข่งกันเนี่ยซึ่งมันมวยคนละรุ่นแล้วมาต่อยกันก็ถูกรายใหญ่ทุบตลอดเวลา
ครับ
SME เราก็ไม่เกิดนะ
ครับ
SME เราไม่เกิด
อะฮะ
SME เราเนี่ย3 ล้านกว่ารายจ้างงานมหาศาลมากแต่เราปล่อยให้
ครับ
SME ตาย นะฮะ
อืม
เราไม่พัฒนานะสมัยภาคไทยและไทยมานะเราพยายามสร้างโอท็อปต่างๆแต่เราทำแต่รูปแบบเราไม่ได้มองถึง
อา เออ
สาระจริงๆว่าจะควรจะพัฒนาตรงไหนขาดตรงไหน
ครับ ใช่
SME บ้านเราเลยกลายไปแต่ SME อาหาร
อือฮึอืม
นะฮะทำกล้วยแขะอะไรกล้วยตากกันทั้งประเทศเนี้ยนะ
อืม
ทำขนมกันทั้งเหมือนกัน มิหนำซ้ำนะ
ครับ
สินค้าของโอท็อปรายไหนดีๆเนี่ยนะ
ก๊อบกัน
ก๊อปกันเสร็จบางทียักษ์ใหญ่ตั้งบริษัทลูกขึ้นมา
อะฮะ
ทำแข่งกับ SME
ครับ
เพราะเราไม่มีกฎหมายคุ้มครองพวกรายเล็กนี่แหละที่มันไปโยงคำตอบคำถามคุณสุปันว่าทำไมกำลังซื้อ
อะฮะ
เราไม่มี
อืม
มันไม่มีจริงเพราะว่าเราไม่เคยรับการส่งเสริม
อืม ครับ อืม อะฮะ
นะเราไม่มีจริงเราต่างจากประเทศกันเราคู่แข่งเราอย่างเวียดนามเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ เขามีกำลังซื้อสูงมากนะเพราะว่าคนหนุ่มคนสาวเขาอยู่ในวัยทำงานของเราเนี่ยเป็นสังคมที่คล้ายญี่ปุ่นคือมีคนแก่เยอะ
อืม ครับ อืม
นะฮะอันนี้เราอันนี้คือปัญหาของเราคือกำลังซื้อเนี่ยโดยรวมของทำไมเราถึงไม่บอกว่าไม่เอากำลังซื้อในประเทศเพราะว่าอะไรไปต้องพึ่งส่งออก
อืม
ทั้งที่ส่งออกจริงแล้วมีบริษัทไทย นะ ไม่ถึง 10% ที่เป็นบริษัทไทยที่เหลือเป็นบริษัทต่างชาตินะฮะที่เราได้คือแค่แรงงานนะฮะ
อะฮะ ครับ
ส่งออกที่สูงกันที่ผมพยายามพูดว่าส่งออกเนี่ย
อืม
ผมพูดในมุมแค่ว่าการจ้างงานที่มันถึงผู้ใช้แรงงานนะ
อืม ครับ อือฮึ
มันเป็นโอกาสแต่ว่าเอาจริงเนื้อแล้วก็ไม่ได้ว่าอยู่เมืองไทยเท่าไหร่หรอก
อืม
เนี่ยผมเคยบอกว่า BOI เรายุบทิ้งได้ไหม
ครับ
ไม่ได้มีประโยชน์เลย
อือฮึ
นะฮะเพราะว่าเราไม่เคยมีส่งเสริมรายเล็กไม่ส่งเสริมคนไทยคนไทยเก่งตั้งเยอะแยะวันนอกฮะหมู่บ้านผมเนี่ยทำรถอีแตนเนี่ย
อืม อืม ครับ
รวยมหาศาลเลยนะแต่ไม่มีการส่งเสริม
คือ ใน ใช่ไหมในสถานการณ์เนี้ยประเด็นที่คุณสุปันก็ดีพูดหรือพี่ทวีพูดก็ดีเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีหรือมันสมองในรัฐบาลเนี่ย รู้จักคิดและตระหนักถึงคุณประโยชน์ของเศรษฐกิจชุมชนแล้วทำยังไงที่จะดูแลเศรษฐกิจชุมชนให้เขาแข็งแรงได้เนี่ยคุณใช้กลไกของราชการเนี่ย ส่วนราชการที่อยู่ในทุกๆจังหวัดเนี่ยคุณต้องอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในจังหวัดนั้นก็คือ made in ในแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ย เป็นสัดส่วนที่เท่าไหร่เท่าไหร่ 30-40% เนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยงดูเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็ให้เงินอ่ะมันหมุนเวียนอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละกลุ่มจังหวัดเนี่ย คืออำนาจซื้อของราชการเนี่ยมันมหาศาลใช่ไหมพี่ทวี
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นอบตไล่กันตั้งแต่อบตเลยอบตคุณจะซื้ออะไรเนี่ยคุณก็ต้องดูว่ามันมีอะไรที่เป็นผลผลิตที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนคุณจะเลี้ยงน้ำชากาแฟประชุมเนี่ยคุณต้องอุดหนุนกลุ่มแม่บ้านมาก่อนไม่ใช่ คุณจะมา S&P 7 เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องไปหนมดอกจอกของป้าแม้น ขนมตาลของ ยายชุบอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเอามารวมชุดกันเสิร์ฟให้กับพี่น้อง ในห้องประชุมไงแล้วน้ำสมุนไพรไม่ใช่ว่าเอ้ยกาแฟก็มาจากกลุ่มทุนขนาดใหญ่อีกแล้วคุณต้องดูแลทุนเล็กๆในพื้นที่ไงตรงนี้ผมว่ามันจะค่อยๆประคบประหงมให้เศรษฐกิจชุมชนเนี่ยแข็งแรงขึ้นเพราะว่าอำนาจซื้อของอบต.อำเภอจังหวัดเนี่ยมันมีปีหนึ่งเงินมันมหาศาลนะ แต่ไม่ถูกใช้ไปเลยคือเอาไปซื้อแต่ของที่เป็นทุนจากส่วนกลางแล้วก็ถูกสูบกลับหมดไงหมุนทุนส่วนกลางเข้าไปแล้วก็สูบกลับแล้วก็ส่งออกอย่างพี่ทีวีบอกบางทีเนี่ยมันส่งออกเลยไงมันไม่เหลืออะไรที่ตกอยู่ในพื้นที่ในชุมชนเลยไง เศรษฐกิจชุมชนมาถึงแห้งแล้งโดดเดี่ยวแล้วก็เหี่ยวแห้ง อย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย
ประเด็นนี้นะคุณสุชัยประเด็นเป็นนี้เป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่ที่เราจะพูดกันได้อีก เป็นชั่วโมงนะเพราะว่าอะไรวะ
ครับ
แม้แต่ชุมชนเองเนี่ยหน่วยงานราชการไปส่งเสริมเนี่ย
ครับ
ก็ไปส่งเสริมรายที่เขาเด่นที่สุดในชุมชนเนี่ยแล้วไปถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับ
เออ
คือไม่เหนื่อยสมมติผมมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งนะวิธีทำงานของราชการเนี่ยนะไอ้กรมทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนเนี่ย
<laughs> ครับ อืม
อาจจะมีป้าแม้นอาจจะเป็นโอท็อปรายใหญ่แต่มีป้า
อืม ครับ เออ
สำลีรายย่อยลงไปเขาก็จะเลือกไปพบป้าแม้นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็อุดหนุนเฉพาะป้าแม้น
ครับ เออ ครับ
คือไม่ได้อุดหนุนในชุมชนทั้งชุมชนนะ
อืม
ของรายที่เป็นหน้าเป็นตาชุมชนที่เข้มแข็งแล้วนี่
อืม ครับเออ
แล้วกลายว่าป้าคนนั้นก็กลายเป็นโอ้โหราชการใครๆก็ไปหานะฮะ
เออ
สื่อก็ไปหา
ครับ
นะอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงที่ผมไปสัมผัสมานะ
อืม อะฮะ
หลายจังหวัดเลยที่
พวกกันพวกกันประแมนพวก
ครับ
ไปสื่อก็ไปหานะพอราชการไปหาสื่อก็ไปหาอะไรกันเลยป้าคนนั้นดังอยู่คนเดียวทั้งชุมชนอะไรเงี้ยแล้วตอนหลัง
เออ ครับ
ทุกอย่างไปอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วกลายเป็น เจ้าแม่ไปแล้วอะไรเงี้ยชุมชนก็มีปัญหาอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะซึ่งผมคิดว่ามันคือบ้านเรามันลำบากคุณไม่ต้องดูอื่นไกลฮะเขาบอกว่า
อือฮึ
มีผู้ว่าคนหนึ่งถามผมอันนี้ผมขอต่อนิดเดียว
ครับ
ทำไมถึง เศรษฐกิจมันถึงมีปัญหา สินค้าเกษตรมีปัญหาเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า
อืม
พอโยกย้ายผู้ว่าทีผู้ว่าก็เอาสินค้าที่ตัวเองเคยอยู่ไปปลูกในจังหวัดที่ตัวเองไปอยู่ใหม่
อืมอืมอืม
มันก็เลยมีกันทั่วประเทศ
ครับครับ
อันนี้ไม่รู้เป็นแก๊กหรือเปล่าแล้วแต่เขาเล่าผมฟังจริงๆผู้ว่าท่านนั้น
เรื่องจริงเรื่องจริงนะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็ไปส่งเสริม
เขาบอกว่าเอางี้ดีกว่า
เออ
เขาถามผมบอกรู้ไหมว่ากล้วยไข่ที่อร่อยที่สุดตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่ใช่พิษณุโลกไม่ใช่กำแพงเพชรนะบอกจันทบุรี
อืม เออ
อะไรเงี้ยนะ เขาบอกจันทบุรี
<laughs> อ่าฮะ
ลำไยก็จันทบุรีเพราะดินมันดีเขาบอก
ครับครับอ่าฮะ
ดีอะไรพวกนี้นะเพราะว่าเพราะผู้ว่าอะไรย้ายทีต้องสร้างผลงานก็เอาสินค้าที่ตัวเองเคยอยู่จังหวัดนั้นดีๆเงี้ยเห็นไหมฮะส้มโชกุนก็ไปเป็นส้มอย่างอื่นที่จังภาคเหนือไปอะไรต่าง
เออฮะ ครับ อืม
เนี่ยคือมันต่างจากญี่ปุ่นนะ
ไป
ใช่
ญี่ปุ่นเนี่ยในชุมชนเขาเนี่ยขายเฉพาะในชุมชน
ใช่ใช่ใช่
นะแหล่งเดียวและแหล่งที่สองคือที่สนามบิน ถ้าคุณซื้อที่ชุมชนไม่ได้เนี่ยคุณต้องไปซื้อที่สนามบินนะฮะ
อ่าฮะ อืม อืม
ถ้าของจาก อะไรฮอกไกโดอย่างเงี้ยจะไปซื้อที่โยโกฮาม่าไม่มีนะ
อืม ครับใช่ใช่
คุณจะซื้อที่ฮอกไกโดคุณก็ต้องไปซื้อที่สนามบินนาริตะอะไรต่างพวกนี้แต่ของเรามีทั่วไปเลยอะไรต่าง
ครับ อ่าฮะ ครับใช่
อันนี้คือปัญหาของเรานะฮะ
ที่พี่ทวีพูดผมเคยเจอก็คือผู้ว่าย้ายมาแล้วก็ไป
อ่าฮะ
พูดถึงชาวบ้านเนี่ย ต้อง
อืม
ทำเรื่องของวิสาหกิจชุมชน
อืม
นะครับก็เอาในส่วนของผลไม้ที่ตัวเองเคยประสบความสำเร็จในจังหวัด
อืม
ก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับ พาชาวบ้านไปดูงานเลย
อืม
เรื่องของการปลูกการเก็บผลผลิตทำยังไงอะไรยังไง และการจัดงานวิสาหกิจการจัดการบริหารวิสาหกิจชุมชนเลยแล้วก็ซื้อ
อืม อืม
พันธุ์ผลไม้นั้นน่ะจากอีกจังหวัดนึงที่ตัวเองเคยเป็นว่ามาใส่ที่นี่
อืม ครับอืม
ซึ่งแทนที่จะบอกว่าเอ้ยลองหาค้นหาศักยภาพที่ว่าภายในจังหวัดที่ตัวเองย้ายไปใหม่มันมี
ใช่ไม้ประจำถิ่นของแต่ละที่ใช่ใช่ครับ
พัฒนาได้ เขาไม่ทำ
เออ
มันช้า
อ่าฮะ
นะครับอันนี้เนี่ยตอบโจทย์ที่พี่ทวีพูดมานะว่าพี่ทวีไม่ได้เข้าใจผิดนะเข้าใจถูกนะ
เออ
อืม
ครับ